วันนี้มาดูข้าวนะครับ ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ น้ำท่วมเราก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับ ตั้งท้องแล้วนะครับ ตั้งท้องแล้วครับ นี่ครับ ตั้งท้องครับ มันจะออกแล้วครับ บางลำก็ออกแล้วครับ จนเริ่มออกแล้วครับ ข้าวก็เริ่มออกนะครับ ยอดนั้นนะครับ ข้าวเริ่มออกแล้วครับ ก็อันก็ออกแล้วครับ กลมนะครับ นี่ออกแล้วครับ นี่เริ่มท้องใหญ่ครับ ท้องใหญ่ครับ ท้องใหญ่ครับ ก็ยามเย็นนี่ครับ แวะมาดูข้าวครับ นี่ก็ออกแล้วครับ บางอันออกแล้วครับ ข้าวก็ออกแล้วนะครับ ออกแล้วครับ ครับ ข้าวออกแล้วครับ โอ้ ข้าวออกนะครับ สวย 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 โอ้ มีคนโทรมานะครับ มีคนโทรมานะครับ นี่เริ่มออกครับ ตรงนี้เริ่มออกครับ ขาซูม ซูม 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 โอเค โอ้ เริ่มออกแล้วครับ ก็เอามาฝากนะครับ นี่ก็ผลจาก ก็บรรยากาศครับ ไม่ซูมแล้วครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับ ความสุขของชาวสวนชาวนาพ่อค้าแม่ขายนะครับ ก็มีความสุขแบบนี้แหละครับ สู้ๆ นะครับ ทุกคนมีความสุขนะครับ สุขสมหวังครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วครับ ก็ประมาณเดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งนะครับ น่าจะออกหมดนะครับ เดี๋ยวจะมาดูใหม่นะครับ จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ